กล่องสุ่มกันค่ะวันนี้เริ่มจากไปที่ Google Chrome เลยจ้าจะเป็น Android หรือ iPhone ก็มาที่นี่ได้เลยนะจ๊ะให้พิมพ์คำว่า www W 3ตัวนะใส่จุดแล้วก็ตามด้วย selection2u.com พอขึ้นมาแล้วให้จิ้มเข้าไปเลยจ้าก็จะมาเจอหน้านี้นะคะไปทีนี้พอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บให้มาที่โปรไฟล์ด้านล่างนะจ๊ะเลื่อนขึ้นไปค่ะไม่ใช่ไปที่ Retail Product นะคะแถวที่2นะคะ ต่อจาก My Wallet เนาะจะเห็นว่ากล่องสุ่ม Selection ละค่ะจำนวนเงิน350เราจะกดที่แถบสีแดงเห็นไหมคะซื้อกล่องสุ่มจ้ำเข้าไปเลย พอมาถึงหน้านี้นะคะจะเห็นกล่องสุ่มตรงนี้แล้วก็จะมีขีดนะคะมีศูนย์มีบวกเราต้องการซื้อกี่กล่องกดไปเลยจ้า ไม่ค่ะกดที่เครื่องหมายบวกค่ะ กดเครื่องหมายบวกนะคะขึ้นมาแล้วหนึ่งสมมติว่าจะเอา1กล่องนะคะ มาทีนี้เราก็จะมากดที่สั่งซื้อสินค้าจ้า เย่ ชื่อผู้รับสินค้าค่ะกรอกเข้าไปได้เลยจ้า กรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ จากนั้นกดตกลงได้เลยจ้า ทีนี้จะให้เลือกนะคะว่าจะให้จัดส่งสินค้าไปที่บ้านหรือจะรับเองที่บริษัท ถ้ารับเองที่บริษัทนะคะสำหรับ ผู้นำที่อยู่ประเทศไทยเนาะก็ที่นี่เลยเห็นไหมตรงนี้จะขึ้นมาว่ารับเองที่บริษัทสำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครเราไม่ต้องกรอกอะไรอีกนะคะแต่ถ้าเราจะให้จัดส่งสินค้าตรงนี้สมมุติเนาะเราจะต้องกรอกนะเนี่ยประเทศไทยกรอกบ้านเลขที่กรอกหมู่กรอกจังหวัดกรอกอำเภอกรอกตำบลนะจ๊ะ แต่ว่าในวันนี้นะคะเราจะให้รับเองที่บริษัทค่ะจิ้มตรงนี้ได้เลยนะส่วนวิธีการชำระเงินค่ะมาถึงตัวนี้จะชำระด้วย wallet ถ้าเรามีคอมมิชชั่นอยู่แล้วมันมีมูลค่า360 บาทเราก็สามารถชำระด้วย wallet ได้แต่ถ้าในระบบเราไม่มีนะคะเราก็จะมาชำระด้วย internet banking นะคะถ้าพี่น้องจากสปป.ลาวก็ต้องโอนจากประเทศลาวเห็นไหมหรือถ้าใครจะใช้บัตรเครดิต debit card ก็ได้เช่นเดียวกันแต่วันนี้จะพาชำระด้วย internet banking จ้าจิ้มเข้าไปเลย ตรงนี้จะมีค่าธรรมเนียม10 บาทสำหรับ 1,690 บาทเกินจากนั้น 0.6% นะจ๊ะ กล่องของเรามีมูลค่า350นะค่าธรรมเนียมอยู่ที่10 บาทราคารวมทั้งหมดก็จะ360 บาทเห็นตรงนี้ไหมจ๊ะกดตกลงสั่งซื้อสินค้าได้เลยจ้า พอมาถึงหน้านี้นะคะ ขึ้นมาแล้วทีนี้จะเห็นว่าช่องที่ใส่ number phone นะคะใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่เบอร์โทรได้เลยจ้าเมื่อเราใส่เบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยเราจะเห็นหน้า Bank Transfer ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยไทยพาณิชย์นะคะกรุงศรีเราไม่ต้องเลือกที่ธนาคารนะให้เรากดเลือกที่ QR พร้อมเพย์ค่ะ กดที่ QR พร้อมเพย์ได้เลยจ้า แล้วเราก็จะเลื่อนขึ้นไปนะจ๊ะกดคำว่า Pay แถบสีน้ำเงินได้เลย เย้ทีนี้เราก็จะรอ QR code ขึ้นมาแล้ว ให้บันทึก QR code ได้เลยจ้ะ บันทึก QR code ลงโทรศัพท์ตัวเองจ้าทีนี้บันทึก QR code ลงที่โทรศัพท์มือถือแล้ว ให้เราไปที่หน้าแอปธนาคารเลยจ้า ออกไปหน้าแอปธนาคารได้เลยนะคะใช่ค่ะ ทีนี้เราก็จะไปเลือกนะคะ ตรงที่สแกนจ่ายนั่นเองนะคะ ก็เหมือนการสแกนจ่ายค่าสินค้าต่างๆเนาะเวลาเราไปห้างหรือว่าไปร้านสะดวกซื้อที่มีบริการให้สแกนจ่ายผ่าน QR code ได้แล้วก็สแกนได้เลยจ้า ไปตรงที่สแกนจ่ายได้เลยจ้า ใช่เลย ทีนี้เราก็จะมาเลือกตรงนี้ค่ะจ้ำเข้าไปเลือก QR code ล่าสุดที่เราบันทึกลงไปนะคะใช่เลย360จ้ำเข้าไป กดต่อไปได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นไหมกดต่อไปได้เลยจ้า เห็นไหม360 บาท เย้ แล้วก็ยืนยันค่ะ แล้วขั้นตอนการชำระเงินก็จ่ายบิลสำเร็จนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเช็คว่า เราจ่ายเงินในระบบสำเร็จไหม เราจะไปเช็คออเดอร์กันจ้า นี่จ้ะเรามาเช็ควันนี้วันที่ 26 เดือน 2 ใช่ไหมคะ กล่องสุ่มที่เราสั่งวันนี้รับเองที่บริษัทจ้าเสร็จเรียบร้อยถ้าเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าไม่โชว์ที่ออเดอร์ตรงนี้แสดงว่าเราทำรายการยังไม่สำเร็จนั่นเองจ้า ขอให้ทุกคนเพลิดเพลินในการซื้อกล่องสุ่มได้เลยนะคะ แล้วรอรุ้นรางวัลไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะคะจำนวน 50 หุ้น สินค้าต่างๆ เงินรางวัลเงินสดพร้อมกับสร้อยแหวนทองคำนะคะ รางวัลต่างๆ มากมายที่ CEO พร้อมเปย์พร้อมแจกให้กับทุกคนที่ซื้อกล่องสุ่ม แล้วพบกันคลิปหน้านะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีจ้า